อหมูซีเตียซีเออหมูซีมันซีจรูก เมียนสัจอังสัจรูกอังสัจโกอัง เมียนลาบเชียมลาบเจริญลาบ หน่วยตาเอาใหญ่มรัวซีรัวโจเด้อนี่เมียนตังลาบเมียนตังเมือนเมียนตังกระบาลจรูกซ้ำนมเวจิงซ้ำเมียนสับสับยางเด้อนี่สรากับเมียนเพอเด้อนี่เจ้าหลังจะ สราไอ้เพอเด้อนี่เด้อโมเด้อเพอสราพังเนีย อันนี้สรากระหอมเด้อนี่สรากระหอม ตายายเอ้ยคนเจ้าเมียนสรากระหอมไอ้เพอมาเพอเด้อ อันนี้สราซอตานายายนาชอบสราซอก็เพอสราซอ ตายายนาชอบเบียร์ก็เพอเบียร์เด้อหมูเด้อกรุบกรุบเคนียเด้อตางั้นไอ้เจ้าวันเซนโดนตาโอ้ยรัวซีรัวเจาะ ไอ้คนเจ้ารัวซีรัวเจาะเมียนซีเมียนเกิดเด้อมีกระเนิดเมียนตีด อ่าสนเพอเป๊ปซี่นี่ตานาตายายมันเพอ สรามันเพอสราซอสรากระห้างมันเพอเป๊ปซี่นี่ โอ้เมียนตั้งเป๊ปซี่เมียนตั้งตึกกระหาม อ่านี่เพอตึกกระหามเด้อตายาย โอ้คนเจ้าเมียน ตึกเอาครบซี่เลยนี่อยู่ตาตายายอย่างเรือเพออนาเรือซี่อนา อยู่เลยซี่แกจะเอาเลยตาเด้อยายเด้อ โอ้เมียนตึกโหครบตึกเมียนครบซี่เป็นไงเจียวิเลียละอาของคนเจ้าสระเสรนยืนเด้อ ตากระเดลยายกระเดลมารัวซีรัวเจาะมารัวหกคนเจ้าเด้อคนเจ้าบ้านเธอซีเนี่ยเธอซีบ้านเธอซีตัวเธอซีแต่พันครบครบชนำโดยตายายมารัวซีรัวเจาะนางคนนางเจ้าเด้อสาธุ มาเด้อตายายครบครบเคนียมารัวหบรัวซีรัวเจาะเด้อนี่เป้กำเปิกระบาซีระบาเจาะ นี่จุด นี่ก่อน นี่อีกดอกหนึ่งไม่จุกเลย
แค่นั้นแหละ
เป็นอะไรเนี่ย